ดีใจจริงๆนะครับ ที่กรุณาเข้ามาดูนะครับแต่เพื่อให้ได้ประโยชน์แบบไม่งงแบบไม่อีหยังวะเรื่องอะไรวะเนี่ยอยากให้ไปลองดูไปลองเล่นจริงๆเนี่ย ตั้งแต่เกมที่1ครับ เรามาเริ่มเกมที่2กันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของเกมที่2ผมจะอธิบายว่าทั้ง9เกมเนี่ยมีอะไรบ้างเหตุผล อยากให้ญาติครับ ได้ไปลองเล่นเองก่อนจริงๆนะครับไปลองเล่นด้วยตนเองว่าเฮ้ยเราต้องเติมอะไรนะเพื่อให้ชีวิตหรือสิ่งที่เราอยากให้ดีเนี่ยดีขึ้นนะครับรวมถึงการที่เราสามารถไปกรองความอยากความต้องการของตนเองพัฒนาให้เป็นความฝันความฝันที่ดี เป็นเป้าหมายเป็นการวางแผนก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตของเราเอง มันคือความภูมิใจครับ ผมไม่อยากพลากความภูมิใจไปจากญาติด้วยการมาบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรต้องเป็นสิ่งนี้เท่านั้นไม่ใช่แต่ผมอยากให้ญาติเนี่ย ไปเติมไปเดินไปลองต่อด้วยตัวญาติเองด้วยความจริงใจครับแบบจริงใจจริงๆแหละไม่ใช่ว่าจริงใจที่ออกมาจากปากรักจริงๆจริงใจจริงๆนะครับอ่ะเรามา ลองเริ่มเลยข้อที่1ลองเล่นเองหัวใจสำคัญของมันก็คือ พอสมองเนี่ยมันทำงานมันงอกมันเป็นปมอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โห มันคือทั้งชีวิตมันเป็นเหมือนชีวิตที่จะดีขึ้นได้แบบมีชีวิตนะครับไปปลุกมันขึ้นมาครับนะครับการที่เราเล่นเรานึกอะไรบางอย่างด้วยตัวเราเองง่ายๆคืออะไรครับ ตื่นเช้ามา ทำยังไงนะ เราถึงจะดี ดีเรื่องเล็กๆก่อนบางคนเนี่ยมองว่าต้องไปดีเรื่องใหญ่ ดีเรื่องใหญ่ก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายัง ไม่ถึง เงินยังไม่ถึงความรู้ความสามารถยังไม่ถึง แบบคิดไม่ออกด้วยนะครับเฮ้ย อาบน้ำให้ดีก่อนดีกว่าไหมเดินให้ดีก่อนดีกว่าไหมรักตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่าไหมประมาณนั้นนะครับ ลองไปออกแบบเองนะครับจากนั้นครับข้อที่2ครับวิชาการครับผมพูดตรงๆนะครับผมไม่ได้ พูดบอกว่าการเรียนไม่ดีนะครับแต่ผมเป็นแบบคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งก็ไปคิดค้นมากมาย แต่มันทำไม่ได้อ่ะผมสารภาพแล้วกันนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดเนี่ย ผมสรุปมานะครับสรุปมาเพื่อให้ญาติเนี่ยไปถึงจุดที่เริ่มดีได้จริงจริงๆแบบสบายๆนะครับก็จะอธิบายในเนื้อหาของวิดีโอนี้แหละเกมที่2นะครับว่าวิชาการที่จะนำมาเสริมคืออะไรแต่ก็ยังอยากนะครับคือคนมันคิดมาเยอะก็ยังหวงแหนวิชาการเดิมๆของตนเองถ้าญาติสนใจนะครับญาติสามารถเข้าไป ใน playlist คือไปดู YouTube ก่อนพิมพ์เข้าไปเลยนะครับวิดีโอก็ชื่อคล้ายๆกันนะครับเปลี่ยนแค่ในวงเล็บ ที่เป็นชื่อของแต่ละเกมแค่นั้นเอง นอกจากนั้นเนี่ยชื่อเหมือนกันหมด ญาติสามารถที่จะ เข้าไปดูที่ playlist รางวัลชีวิตเลื่อนลงไปที่ท้ายเลยนะครับแล้วก็เลือกดูเองว่า อยากดูข้อมูลอะไรมาประกอบการที่จะดีได้จริงของญาตินะครับผมบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าบางอย่างเนี่ยในวิดีโอตั้งแต่เกมที่1จนถึงเกมที่9เนี่ยผมอาจจะบอกข้อมูลได้ไม่หมด แต่ข้อมูลเนี่ยผมได้บอกไว้หมดแล้วในวิดีโอต่างๆและ ก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนแบบไม่พลาดเลยในหนังสือผมจะเขียนหนังสือว่ารางวัลของพวกเรานะครับนั่นคือชื่อหนังสือของผม ก็ ไปถึงเกมที่3ครับสัมผัสเองครับคนเราจะทำอะไรต้องได้สัมผัสก่อนมันคือประสบการณ์แรกผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา อยากให้สัมผัสด้วยตนเองจริงว่า จุดเดียวจริงๆที่คนเราพอไปทำแล้วเนี่ยจะสามารถรู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้นอยากให้ไปลองสัมผัสจากนั้นครับข้อ4ครับ ชีวิตเราเองครับเราจะทุ่มทุนทุ่มเทให้กับอะไร อยากให้เจอครับ อยากให้เจอจากนั้นข้อที่5มันคือการที่เรามีใจยอมรับพยักหน้าได้เองว่าสิ่งนี้แหละดีจริงๆพอเรารู้สึกว่ามันดีแล้วเนี่ยเกมที่6ก็คือบอกข่าวได้ไหมล่ะนะครับผมถึงได้ขออ้อนวอนขอจริงๆจังๆว่าให้บอกต่อวิดีโอเกมที่1ไปนะครับแค่เกมเดียวครับ เป็นความจริงใจครับอยากให้ญาติเนี่ย งอกอะไรดีๆขึ้นมาด้วยตนเองจริงๆจากนั้นครับ ประสบการณ์สำคัญมาก สำคัญขนาดไหนครับ คือถ้าผมพูดตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่า มีผู้ใหญ่ใจดีมาถามว่าดามทำยังไงถึงจะพัฒนาประเทศไทยได้ดีดีที่สุด สำหรับผมก็คือแน่นอนมันอาจต้องใช้เงินบ้างแต่ไม่ได้มากนักก็คือการที่เราออกแบบกิจกรรมการงานดีๆมารองรับญาติบางทีเราอาจจะทำเป็นสื่อก็ได้ บางทีอาจจะทำเป็นศูนย์ก็ได้บางทีอาจจะ เปิดบริษัทก็ได้เป็นกิจกรรมการงานดีๆเนี่ยมารองรับญาติเพราะคนเราผ่านกิจกรรมการงานดีๆแล้วชีวิตก็ดีขึ้นแต่การที่เราจะไปสร้างประสบการณ์ด้วยตนเองเราต้องเข้าใจครับอาจจะเป็นชุดความเข้าใจเป็นชุดการลองแล้วก็เรารู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตของเราไปยังไงเราจะมีกิจการของตัวเองไหมนะครับ เริ่มต้นด้วย อย่าไปเกาะแค่ความเข้าใจเดียวจงนำความเข้าใจมาสานต่อกันจนเกิดเป็น ชุดความเข้าใจชุดหนึ่ง แต่นั่นก็ยังไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นแค่ความเข้าใจเป็นแค่การนึกเป็นแค่ข้อมูลเป็นแค่ข้อเขียนแต่การที่เรา ออกแบบบางอย่างแล้วมาลองจริงๆเป็นชุดการลองเนี่ยประสบการณ์ก็จะเข้มข้นขึ้นการที่เราเชื่อมั่นว่านั่นคือสิ่งที่เราจะเลือกแล้วเราใช้ชีวิตไปประสบการณ์ระดับนั้นก็จะแบบโอ้โหชีวิตเราจะเปลี่ยนไปนะครับทั้งหมดครับผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหมันคือสิ่งที่สุดยอดเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่ครับ เกมที่8ผมบอกเลยว่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆแต่แค่แทรกเข้ามาแล้วข้อที่9คือข้อยุติมันคือความชัดเจนครับ ที่เรารู้ว่า อ่ะ กับเรื่องนี้กับสิ่งนี้กับชีวิตของเรา เราจะทำยังไงต่อไปข้อยุติคือจุดเริ่มต้นที่จะไปต่อได้ดียิ่งขึ้น และไม่งงนะครับอยากให้ญาตินะครับ ลองไปพิจารณาดูด้วยตนเองนะครับลองไปเล่นแบบจริงจังวิธีเล่นก็คือทุกวิดีโอเลยนะครับทุกเกมเลยก็คือ ไปฟังครับ จากนั้นฟังซ้ำนึกจดอะไรบางอย่างออกมา มาทำเป็นชุดความเข้าใจมาทำเป็นชุดการลองแล้วก็ยกระดับเป็นสิ่งที่เราจะทุ่มเททำมันให้เกิดขึ้นมาจริงๆ ทั้งหมดมันไม่ได้ง่ายครับ ผมไม่ได้บอกว่าไปทำวันแรกแล้วมันจะรู้มันจะเข้าใจได้ทั้งหมดของผมเนี่ยทำมาทั้งชีวิตใช้เวลาเกิน30ปีแต่ผมมีความมั่นใจพอสมควร ว่าถ้าญาติเนี่ย ไปดูมาตั้งแต่เกมที่ คือดูวิดีโอต่างๆร่วมด้วยนะครับไล่มาตามลำดับเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะเกินปีนึงบางคนอาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่วันนะครับก็จะไปถึงจุดที่ พยักหน้าได้เองแล้วก็แบบ คือชีวิตเราเป็นยังไงมันก็โอเคชีวิตมันดีอยู่แล้วครับจะดีหรือไม่ดีมันก็ดีเพราะชีวิตคือการเรียนรู้ แต่การที่เราสามารถที่จะออกแบบแล้วยกชีวิต ขึ้นมาแบบที่เราต้องการอะ และดียิ่งขึ้นในแบบที่เราต้องการโอ้โห ผมว่ามันคือรางวัลนะ ผมแน่นอนมันคือรางวัลชีวิตที่ทุกคนสามารถหาเจอแต่ผมเพ้อฝันถึงสิ่งที่จะกลายเป็นรางวัลของพวกเราถึงได้บอกต่อวิดีโอชุดที่ เกม1เนี่ยไปทุกวันนะครับ ต่อไปครับเป็นเนื้อหาของเกมที่2ต้องขอออกตัวก่อนว่าวิดีโอนี้คือ จากต่อไปนี้เนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ดูน่าเบื่อแล้วผมก็จะอ่านให้ฟังเพื่อให้เกิดความกระชับนะครับ ประเด็นของมันก็คือสิ่งเดียวที่บอกว่าเราทำสิ่งเดียวแล้วมันจะดีเนี่ยหรือคำตอบที่ใช่ของเราเนี่ย ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่ามันมีที่มาที่ไปแล้วที่มาที่ไปเนี่ย คือผมอัดวิดีโอมาเกินน่าจะถึง800วิดีโอแล้วแต่ เอามาสรุปครับ เอามาสรุปเป็น11ข้อให้ญาติเห็นว่า11ข้อเนี่ยจากความเข้าใจตรงนี้เนี่ยคือผมทำจุดเดียวก็จริงแต่มันเชื่อมโยงไปถึง11ข้อจริงๆแล้วเนี่ย ผมตั้งชื่อเกมที่เป็น11ข้อนี้นะครับว่า11จุดนี้เนี่ยว่าเป็นวงจรดีก็คือการที่เราไปหมุนวน ทำอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นมันเหมือนกับ สุดยอดนักฟุตบอลคนหนึ่งอ่ะเป็นโรนัลโดแล้วกันนะครับ เขาหมุนวนในการเล่นเกมฟุตบอลอยู่ต่อเนื่อง แล้วกลายเป็นคนที่ มีเงินมีรายได้มีสุขภาพดีร่างกายของโรนัลโดเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแข็งแรงมากแล้วจุดเริ่มต้นก็คือจากเด็กซึ่ง ครอบครัวมีปัญหาพอสมควรนะครับมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับก็ ยังดีได้แล้วทำไมการที่เราเข้าสู่วงจรดีแบบนี้จะดีไม่ได้ลองคิดแบบสบายๆไปในทางนั้นก่อนมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับแต่ผมจะก็พยายามให้มันกระชับมากที่สุด เริ่มต้นก็คือ ที่ผมบอกไปว่า ทำมาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีแต่ทำอย่างเดียวแล้วมันดีเพื่อไม่ให้เฝือนะครับ ท่านคิดว่ามันคืออะไร แต่ผมอยากจะบอกง่ายๆว่า มันอยู่ที่ใจของเราครับ ในเวลาที่เราใจดีใจเรามีคุณภาพเนี่ย สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราเราก็จะทำสิ่งต่างๆได้ดีด้วย แต่เวลาที่ใจเราเสียใจเราไม่ดีเนี่ยโอ้โหบางทีนะครับใจที่ไม่ดีบ่อยๆหรือใจที่ไม่ดีนานๆเนี่ยชีวิตเหมือนกับเป็นห่วงของดวงตกเลย ประเด็นของมันก็คือ อยากให้ท่านพยักหน้าจริงว่าแต่ใจของเราเป็นสิ่งที่ฝึกได้มันฝึกได้จากอะไรครับมันฝึกได้จากความรู้สึก มันฝึกได้จากความใส่ใจจากความรู้กับการตั้งใจทำให้ใจเนี่ยมันดีจนเป็นแบบเป็นนิสัยอ่ะคือคนเคยยิ้มคนเคยมีความสุขนะครับ ประเด็นของมันก็คือ ผมบอกแล้วว่ามันคือตรงนี้นะครับแปลว่าอะไรครับหลายสิ่งหลายอย่างเราทำมาหมดแล้ว แต่การที่เราทำใจของเราเนี่ยให้มีคุณภาพจริงๆเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า บอกตัวเองด้วยนะครับวันแรกมันไม่เท่าไหร่หรอก เราไปใส่ใจมันใจเย็นๆพลาดก็เริ่มใหม่จุดเสียคืออะไรครับจุดเสียก็คือ เรารอเราไม่มาใส่ใจใจในวันนี้ ให้มันดีใส่ใจใจให้มันดีนะ แต่เรารู้ว่าวันแรกเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกใจคุณภาพของเราอะแล้วเราก็ใจเย็นๆพลาดเริ่มใหม่อาจจะมีใจไม่ดีแทรกเข้ามาบ้างเราพลาดเริ่มใหม่ ทุกคนที่ ไม่รอนะครับไม่ติดนิสัยรออ่ะติดนิสัยรอคืออะไรนิสัยรอก็คือนิสัยที่ผมคิดว่าตัวเองเรียนเก่ง ก็เรียนมาทั้งชีวิตแต่ไม่ยอมไปใช้สมองลงมือทำงานสมองไม่เชื่อมถึงมือทำงานจริงๆ โอ้โห พี่ๆน้องครับเวลาผมคิดอะไรดีๆออกผมก็บอกอ่ะเอาไว้ก่อนรอไว้ก่อนนิสัยรอมันติดอย่างนั้น ผมขอได้นะผมไม่อยากให้ญาติติดคำว่านิสัยรออยากให้ไปเริ่มต้นจริงๆไม่ต้องให้เชื่อผมนะครับว่าการที่เรามีใจคุณภาพแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจะทำให้โอกาสทยอยผ่านเข้ามา ผมไม่ได้บอกว่าพอใจผ่านแล้วทุกอย่างจะแบบเลิศเลอ perfect ไม่ใช่ พอใจเราผ่านใจเราดีใจเรามีคุณภาพแล้วเนี่ยสำหรับผมนะสิ่งต่างๆจะทยอยดีขึ้น มันเหมือนกับเราก็อยู่ในสภาพชีวิตเดิมๆมาแหละ แต่เรา สัมผัสกับชีวิตเดิมๆได้ดีขึ้น เรารักงานที่เราทำอยู่มากขึ้นผมไม่ได้บอกให้คนต้องลาออกจากการทำงานนะครับแต่ผมบอกว่า ให้ทำงานเดิมก่อนแล้วพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นด้วยแต่ถ้ามีโอกาสดีๆผ่านเข้ามา เราดูดีๆว่าเราจะคว้าไว้ไหมแต่จุดที่เสียที่สุดก็คืออะไรครับ รอไว้ก่อนจุดที่เสียที่สุดอีกก็คือคาดหวังสูงไม่ต้องคาดหวังสูงครับวันแรกมันไม่เท่าไหร่พลาดเริ่มใหม่ใจเย็นๆครับ ค่อยๆดู ค่อยๆลองค่อยๆไปต่อ แต่สำคัญที่สุดคือบ่อยๆครับมาทำบ่อยๆมาดูบ่อยๆมาฟังวิดีโอนี้บ่อยๆก็ได้มันอาจจะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือทั้ง9เกมมาแหละนะครับแต่จุดนี้เป็นจุดที่มันเป็นคล้ายๆวิชาการอาจจะน่าเบื่อผมพูดซ้ำอีกว่ามัน แต่อยากให้อึดนิดนึงนะครับฝืนดูนิดนึงเพื่อดึงมาใช้กับการพัฒนาใจของเราให้มีคุณภาพข้อที่1ครับปลดล็อกใจ ให้ใจผ่าน เริ่มต้นนะครับมันคือการที่เราไปฝึกความรู้สึกครับ ติดตามความรู้สึก หยุดความรู้สึกบางอย่าง ให้กำลังใจเสริมความรู้สึกบางอย่างทำให้ความรู้สึกดีๆบางอย่างเนี่ย มันงอกงาม การที่เราฝึกควบคุมตนเองมีวินัยนะครับการฝึกควบคุมตนเองทำให้ตนเองเนี่ยเป็นเหมือนกับนายร่างกายและจิตใจของตนเองลองไปนึกต่อดูนะครับ ต่อไปคือการฝึกอารมณ์ความรู้สึก ฝึกอาการนะครับท่าทางต่างๆมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกเรานั่งนิ่งๆกับการที่บางครั้งเนี่ยเราฉลาดขยับร่างกายให้ดีบ้างนะครับ สภาพแวดล้อมห้องนอนที่ดี มีผลต่อจิตใจไหมครับลองนึกดูนะครับ หัวใจสำคัญของมันนะครับที่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเราจะปลดล็อกใจไม่ได้โอ้โหเราซื่อตรงจริงใจกับตัวเราเองไหมก่อนนะครับ ถ้าจะเป็นทีมร่วมกันต่อไปเนี่ยเราซื่อตรงจริงใจต่อกันได้จริงไหม เรามีสติไหม เราได้รักชีวิตของเราไหมเรามีสติเรารู้ตัวโอ้โหเรารักชีวิตของเราจังเลยนะครับ วันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับคำว่ารักชีวิตตนเองคำว่ามีสติเนี่ยแต่การที่เรามีสติพร้อมรักชีวิตตัวเองบ่อยๆเนี่ย ท่านจะเห็นว่าพลังดีมันจะเริ่มเกาะอยู่ที่ตัวท่านใจที่ผ่านจะผ่านได้ง่ายขึ้น นะครับจากนั้นครับ มันคือศีล มันคือสัจจะด้วย ศีลเนี่ยมันเป็นเครื่องคุ้มครองครับไม่มีหรอกครับคนที่มีจิตใจที่ใจมันผ่านใจมันคึกอะ แล้วไปทำชั่วแล้วใจมันจะคึกได้ตลอดศีลสำคัญที่สุดศีลนี่คือเครื่องคุ้มครองนะครับ สัจจะครับ การที่เราไปจ้องว่า เราจะพยายามนะครับ ไม่ทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่นไม่ส่งผลเสียต่อทั้งตนเองและผู้อื่นนะครับ ผมเคยได้ยินอันนี้ต้องให้เครดิตคนที่มาเคยพูดอย่างนี้อย่างเช่นเขาบอกว่า เราได้เงินมากเราก็ดีใจได้เงินน้อยก็ดีใจขอบคุณที่ได้เงินรู้สึกดีไปถึงจุดที่มันมีการสั่นไหวมีคลื่นเขาเรียกว่า vibration คือใจมีคลื่นความรู้สึกดีเต็มใจยินดีรู้สึกดีกับมันนะครับวันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับ แต่การที่เราดีใจรู้สึกดีมี vibration เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาสอนอีกว่า แค่ดีรู้สึกดีมี vibration รู้สึกดีมากๆคึกคักกับการมีเงินเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ อยากให้คึกคักกับการที่เราใช้จ่ายเงินไปด้วย พยายามทำให้ได้ลองทำดูนะครับเราจะรู้ นึกภาพเวลาที่มีคนมาชมเราเรารู้สึกดีแต่ถ้าเกิดเป็นคนเดียวกันนั้นหรือมีคนมาด่าเรามาว่าเราเนี่ยเรารู้สึกแย่ ลองทำใจให้ใจเราไม่เสียให้ vibration ให้การสั่นสะเทือนด้านดีของเราไม่เสียนะครับผมไม่ได้บอกว่าจะต้อง vibration ตลอดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยจิตสงบก็ได้จิตไม่คิดมากก็ได้เราต้องเลือกใช้จิตที่เหมาะสมกับตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับแต่จิตที่ไปถึง vibration ดีๆเนี่ยการสั่นสะเทือนดีๆเนี่ยโอ้โหอยากให้มองว่า มันเป็นความโลภอะครับเราอยากได้ใครดีอะโอ้โห เราทำจิตใจให้มันดีได้อะแล้วทำให้เราได้รับโอกาสดีๆได้รับสิ่งดีๆมานะครับ นึกภาพถึงความแฟร์ครับเคยมีผมยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับสมมติว่าเราไปต่างประเทศ เราเช่าห้องอยู่มีคนมาหารค่าเช่าห้องเราเราก็ดีใจแต่เรารู้สึกว่าเขาทำไม่ดีหลายอย่าง เราเตือนเขาแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาก ขัดใจกันไปเปล่าเราก็บอกว่า ขอให้เธอไปเถอะนะครับเขาก็ไปเราก็รู้สึกดีขึ้นเพราะคนไม่ดีออกจากชีวิตของเราไม่ดีสำหรับเรานะผมไม่ได้ว่าคนไม่ดีนะครับแต่มันอาจจะขัดแย้งกับเรานะครับจากนั้นครับ มีคนหนึ่งเข้ามาโอ้เขาดีมากเลยคนนี้ แต่วันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยู่กับเราไม่ได้เขาอยากไปเขาอึดอัด เรากลับรู้สึกว่าเขาดีเราอยากให้เขาอยู่ด้วย ความแฟร์อยู่ตรงไหนครับ มันคือความอึดอัดครับผมอยากบอกว่า อย่าพลาดความแฟร์นะครับสำหรับคนที่จะปลดล็อกใจบางครั้งเนี่ยเราไปคิดว่าเราบังคับคนอื่นให้อยู่กับเราเราฝืนบังคับคนอื่นได้บางครั้งจุดที่มันง่ายกว่าก็คือการที่เรารักษา แรงสั่นสะเทือนที่ดีคลื่นจิตใจที่ดีที่มีคุณภาพใจที่ผ่านจริงๆเนี่ย แล้วให้มันงอกงามขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้ นึกภาพถึงทีมที่มาทำพลังดีแบบนั้นเนี่ยไปด้วยกัน นะครับอยากให้แบบนึกสบายๆนะครับ แน่นอนครับเราตื่นเต้นเรารู้สึกดีต่างๆ ผมอยากเสริมว่าให้มีภูมิคุ้มกันด้วยนะครับมันคือการที่เราตื่น วางได้ เราจะมั่นใจก็ได้เราจะไม่คิดมากก็ได้ทั้งหมดแค่เปิดใจลองครับไม่อยากให้คิดมากครับรักรู้สึกดีเปิดใจลองแล้วลองกับทุกอย่างให้มันดีครับอะไรไม่ดีก็ปรับนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด ผมไม่แนะนำให้ไปลาออกจากงานให้ไปรู้สึกไม่ดีกับคนรอบข้างแต่ผมอยากจะบอกว่า ลองมาปรับใช้ไปด้วยกันนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นก็ได้นะครับมันคือการที่เราหยุดก่อนไอ้ตัวตนแบบเดิมๆเราหยุดก่อนจากนั้นเนี่ยเราแทรกเข้ามา จากนั้นเราฝืนหน่อยฝืนหน่อยที่จะทำให้มันดีขึ้นนะครับ อึดแล้วก็ถึงผมจะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าบอกไว้ในวิดีโอต่างๆหมดแล้วนะครับต่อไปครับข้อที่2ครับเวทีครับนึกภาพครับมีคนคนหนึ่งครับ มีชีวิตที่ดีการเรียนก็ดีครอบครัวก็ดีประเทศชาติก็ดี โอ้โหชีวิตเขาจะดีมากไหมครับแต่ในความเป็นจริงครับทุกอย่างมีจุดเสียมีข้อเสียสมมุติว่ามันเสียมากแล้วกัน โอ้บ้านเมืองก็ไม่ดีเลยสังคมก็ไม่ดีเลยการศึกษาอะไรเราก็ไม่ดีนะครับครอบครัวเราก็ไม่ดีอ่ะ ย่อเวทีก่อนเรามาทำครอบครัวเราให้ดีก่อนดีไหมเราพยายามเต็มที่แล้ว มันก็ยังขัดกันอยู่มันดีไม่ได้ เรามาทำห้องนอนเราให้ดีกว่าไหม นึกภาพนะครับห้องนอนเราแท้ๆเนี่ยยังมีคนมาทำให้รกมีคนไม่ใส่ใจทำให้มันไม่ดี ต่อไปลองถามดูว่าเรามาทำร่างกายและจิตใจของเราให้ดีก่อนดีกว่าไหมมันคือความชัดเจนครับแต่ผมฝันนะฝันว่าจะได้อยู่ท่ามกลางคนที่มาร่วมพัฒนาเวทีของพวกเราให้ดียิ่งขึ้น เรามาช่วยกัน สร้างได้ฝึกได้สร้างมันขึ้นมาได้จากนั้นครับ พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นให้เวทีของเราเนี่ยมันเป็นตัวเสริมให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นได้ง่ายนะครับลองนึกดูครับต่อไปครับ3ปัญญาดีครับมันคือการที่รู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น มันคือการที่อย่างเช่นใครที่เชื่อเรื่องใจผ่านใจมีคุณภาพเนี่ยลองนึกภาพดูครับ การที่เราไปใช้ใจดีๆมีคุณภาพ กับตัวเลือกที่ดีที่มีคุณภาพเราหยุดก่อนแล้วไงแล้วเราก็มาเลือกตัวเลือกที่มีคุณภาพใจคุณภาพตัวเลือกคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นโอ้โหปัญญาดีสบายมากครับมันคือการที่บางครั้งเนี่ยเราย้ายอารมณ์ความรู้สึกเราย้ายมุมมองเราปรับเปลี่ยนนิดนึงเรามีการปรุงนะครับสำคัญที่สุดของคนเนี่ยคนเราพัฒนาขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้เกิดจากการฉลาดปรุงแต่งให้ดียิ่งขึ้นนะครับมันคือการทดลองครับจะทำให้เกิดปัญญาครับสำหรับผมก็คือบอกต่อวิดีโอชุดที่1ไปทุกวันเผื่อฟลุกครับ มีคนที่ไม่ได้ดูถูกเรามากนักเขามาดูเขามาคิดค้นจริงๆไปถึง เกมที่2เกมที่9เลยเนี่ยหรือเกมต่อๆไปเนี่ย เผื่อฟลุกว่า จะเจอคนที่มารวมทีมกันผมอยากพึ่งปัญญาของทีมที่จะดียิ่งขึ้นนะครับต่อไปครับฝึกฝีมือครับสำหรับผมผมนึกถึงจริงนะครับคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหไปดูชีวิตของเขาแล้วเขาดีขึ้นมาได้จากการอยู่ในวงจรของฟุตบอลนะครับอย่างกีฬาฟุตบอลอย่างเกมของฟุตบอลเนี่ย มันทำให้เด็กคนหนึ่งครับคุณหมอบอกว่าเด็กคนนี้อายุไม่ยืนเพราะว่าเป็นโรคหอบหืดที่มีความหนักหนาพอสมควร แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมพาลูกไปเล่นกีฬาแล้วลูกชอบเล่นกีฬาฟุตบอล ผมอยากจะบอกว่า อยากให้พวกเราเจาะไปที่การมีฝึกมีฝีมือคิดง่ายๆครับ มีตำแหน่งงานตำแหน่งหนึ่งคนหนึ่ง เรียนหนังสือเพิ่งจบแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไม่รู้นะ แต่อีกคนหนึ่งผ่านงานมาเยอะแล้วมีฝีมือดี เราเป็นคนจ้างงานเราจะเลือกใครครับ เช่นเดียวกันครับ ชีวิตเราครับ ไปดู7ขั้นตอนของการบรรลุธรรมตั้งแต่เราไปสัมผัสก่อนนะ เราทำใจให้อยากก่อนนะจากนั้นเนี่ยให้รู้ว่างานนั้นมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเราเริ่มใส่ใจเป็นพิเศษรักเป็นพิเศษเติมอิทธิบาท4เข้าไป ให้รู้จริงรู้ลึกลึกซึ้งถึงแก่นยิ่งยิ่งขึ้น ญาติครับชีวิตเราเองครับ อย่าไป บางครั้งเนี่ย พูดถึงผมแล้วกันผมงง จนงงมาทั้งชีวิตคิดแต่ในหัวคิดแต่ว่าตัวเองกาข้อสอบแม่นกาข้อสอบเก่งแต่ฝีมือที่จะทำให้เป็นผลจริงๆเนี่ยมันไม่มีนะครับอยากให้นึกถึงการที่ คือผมบอกต่อวิดีโอไปทุกวันเนี่ยอยากเจอใครสักคนครับเราไม่ได้เก่งทุกอย่างไงแต่เรามาร่วมกันมาเชียร์กันนะครับเชียร์กันให้ไปลงมือทำเชียร์กันให้ไปพัฒนาฝีมือเชียร์กันให้พัฒนาเครื่องมือนำเครื่องมือมาวางต่อกันเป็นระบบคือเราใช้เครื่องมือเนี่ยมันต้องไปคุมเครื่องมือไงแต่ถ้านำเครื่องมือมาวางเป็นระบบเป็นสายพานนะครับให้เครื่องมือสั่งการใช้งานกันเองการที่คนเรานะครับ ไปพัฒนาบรรยากาศที่ดีในการทำงานและใช้ชีวิตจากนั้นครับ ข้อ5เนาะ จับกรรมดีนะครับกรรมดีก็คือ อยากให้มองไปที่เกมยาวๆครับดูเกมยาวๆดูเรื่องกรรมด้วยตนเองนะครับ โอ้โหตรงนี้อยากให้เจาะไปจริงๆแต่ ผมกักไว้ก่อนอยากให้ญาติเนี่ยไปดูว่า เราจะทำกรรมของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นได้ยังไง ผมฝันถึงการที่คนเรานะครับ เราเคยทำกรรมต่อกันมามากมายแต่เราทำให้เป็นอโหสิทำให้เป็นการให้อภัยทำให้เป็นการทิ้งของเก่าแล้วเริ่มของใหม่จริงๆไหม ผมฝันนะว่าจะมีใครสักคนมาบ้านะครับที่จะกลายเป็นทีมที่เราจะรักกัน แล้วปรับให้รักกันดีแบบดียิ่งขึ้นจริงใจซึ้งใจจริงๆแล้วผมก็บอกวิธีไปหมดแล้ว นะครับแต่อยากให้ญาติลองฝันว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้มันจะดีกว่าไหมข้อ6ครับปลูกศรัทธาผมยกตัวอย่างให้ง่ายที่สุดนะครับมีเด็กคนนึงครับ ชอบเล่นเกมชอบเล่นชอบดูนิยายการ์ตูน เกี่ยงงานไม่ทำการบ้านส่งครูมีข้ออ้างมีแอบมีโกหกสารพัดอย่างเลยนะครับเพื่อให้ตัวเองได้ดูเกมได้เล่นสบายๆได้ดูคือสบายทั้งหมดนะครับ มาเป็นเวลา13ปีเทียบกับผมครับที่คิดค้นมาตลอดว่าทำยังไงนะชีวิตผมถึงจะดีขึ้นสิ่งต่างๆประเทศไทยถึงจะดีขึ้นโลกถึงจะก้าวพ้นจากสงครามทั้งปวงสงคราม ใช้อาวุธสงครามเศรษฐกิจสงครามการเมืองสงคราม ใช้เทคโนโลยีมาเอาเปรียบกัน สงครามที่แบบให้ข้อมูลข่าวสารเท็จสงครามจิตวิทยาทำยังไงโลกถึงจะหลุดพ้นจากตรงนั้นแบบดีๆด้วยไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปขู่ใครให้เลิก แล้วทุกอย่างดีขึ้นผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะคิดมาเกิน30ปีร่วม30ปีเนี่ย คิดดูว่า ศรัทธาความเชื่อของผมกับเด็กคนนั้นเนี่ยมันจะต่างกันไหมผมกำลังจะชี้จุดอะไรครับศรัทธาเป็นสิ่งที่ปลูกได้สร้างได้นะครับเราจะสร้างศรัทธามาใช้งาน ความคุ้นเคยครับมีพลังอย่างมากข้อ7นะครับความคุ้นเคยมีพลังอย่างมากโอ้โหเราจะใช้ประโยชน์ใช้งานจากความคุ้นเคยไหมพลังดึงดูดครับ ผมทำตัวให้เองให้ดีจริงเป็นแก่นแล้ว หลายๆคนดีจริงเฮ้ยเราไปกันได้เรามารวมกันนึกภาพชุมชนของเราที่มีพลังดีมันจะมีความดึงดูดคนดีๆเข้ามา ดึงดูดภูมิปัญญาดีๆเข้ามาดึงดูดพลังงานสิ่งต่างๆจากธรรมชาติจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามาให้เราขับเคลื่อนเกมดีๆของพวกเรา นะครับ ฉลาดเล่นให้ถึงดีไปด้วยกันโอ้โหจากนั้นครับข้อ9ครับคนผ่านจริงครับผมพูดตรงๆครับผมอยากขอทดลองจริงครับ คือผมมีประสบการณ์มาว่า คนเวลาที่ไม่ผ่านแล้วเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมาทำงานร่วมกันเนี่ยมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันถ้ามันมีจุดที่ไม่ผ่านจริงๆเนี่ยคนไม่พัฒนาตนเองเนี่ย ข้อเสียมันเยอะจริงๆนะครับเผื่อฟุกครับ ที่บอกต่อเผื่อฟุกได้เจอว่าโอ้โหได้เริ่มต้น ชุมชนแบบดีๆได้เริ่มต้นหน่วยงานแบบดีๆขึ้นมาจริงๆจากคนที่ผ่านก่อนนะครับ อยากเจอใครสักคนซึ่ง อยากทดลองแบบนี้ด้วยกันแค่นี้ครับเรามาทดลองแล้วทำให้เป็นแบบอย่างไว้บนโลกข้อ10ครับ มีเพื่อน จริงๆเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาโอ้โห เราเลือกได้ครับถ้ามีโอกาสครับ ปรับตัวเข้าหากันฉลาดพึ่งพากันและกัน จะดีไหมเอาผมพูดตรงๆแล้วกันนะครับถึงตรงนี้ว่า ผมดูโลกดูสังคมดูบ้านเมืองดูการเมือง ยุคสมัยที่ผ่านมานะครับประเทศไทยดีมากนะครับ แต่มันก็ยังมีความเสี่ยง ผมก็มองว่าการที่คนเราครับ ฉลาดมารักกันมาพึ่งกันเนี่ยเราพึ่งตนเองได้เราพึ่งกันเองได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยนั่นคือคำตอบนะครับจากนั้นครับผมไม่ได้บอกว่า ตัวผมเก่งนะแต่ผม มีวิธีว่าคนเราสามารถเชียร์กันได้สามารถที่จะใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ได้สามารถที่จะ ใช้เครื่องมือที่คนเราแบบไปใส่ใจให้ลึกซึ้งเป็นพิเศษให้มีฝีมือเป็นพิเศษให้สามารถพัฒนาเครื่องมือเป็นพิเศษซึ่งคนเหล่านั้นที่มีจิตใจละเมียดละไมละเอียดลึกซึ้งไม่ใช่ผมนะครับ เราเชียร์คนเหล่านั้นให้เกิดขึ้น เขาเป็นคนที่เก่งดีใจบุญ นั่นคือเซียนดีครับถ้าเราไปพึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยมันจะดีไหมครับ วิดีโอนี้ผมไม่ได้มีข้อยุติเพราะว่าผมเองอะรู้สึกว่ามันเป็นวิชาการอะ ญาติอาจจะไม่สนใจอยากจะออกตัวไว้ว่าอย่าคิดว่าวิดีโออื่นจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ บางอย่างมันก็ทิ้ง วิชาการไม่ได้จริงๆวิชาการถ้าเป็นอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ครับแต่ถ้าวิชาการเสร็จ กลายเป็นคนที่ไม่รีรอไปทำให้วิชาการเหล่านั้นอยู่ในสมองอยู่ในมืออยู่ในกิจการของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องดีนะครับอยากให้ญาติครับ ไปลองตอบด้วยตนเองว่า เราจะเจาะไปพัฒนาที่ใจมีคุณภาพ ให้มีคุณภาพจริงๆเนี่ย ได้อย่างไรนะครับอยากให้ญาติไปเจาะดูนะครับแล้วเราไปลองสัมผัส ในเกมต่อๆไปด้วยตนเองนะครับขอบพระคุณจริงนะครับอย่าลืมไปบอกต่อวิดีโอชุดที่1นะครับเกมชุดที่1นะครับ มันคือการทำบุญครับอยากให้ญาตินึกอย่างนั้นครับนึกแบบสบายๆนะครับคือไม่ต้องเชื่อผมนะครับสมมุติละกันนะครับสมมุติว่าวิดีโอที่ผมบอกต่อไปเนี่ยพอไปถึงเกมที่9แล้วเนี่ยโอ้โห ดามมันเป็นคนไม่ดีของบ้านเมืองอ่ะ มันเป็นลักษณะการที่เราช่วยไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะครับการที่เราบอกไว้เลยคือสกัดกั้นก่อนที่มันจะไปทำร้ายคนอื่นครับสกัดกั้นไว้ก่อนในการบอกต่อไปโอ้โหมีการตรวจสอบแนวคิดแบบนี้เป็นแนวคิดที่ไม่ดีนะครับแต่ถ้ามันดีคืออะไรครับ เรามาร่วมบุญไปด้วยกันขอบพระคุณครับ